คำถามถัดไปค่ะ เคยโกงเงินลูกค้าแล้วสำนึกในภายหลังควรทำอย่างไรดี เคยขโมยเงินพี่สาวจะคืนให้ตอนหลังพี่สาวก็ไม่รับ เราคิดเอาเองว่าเขาคงแช่งเราไปแล้ว อะไรก็ตามนะคะที่เราเคยทำไปแล้วในอดีตเนี่ยพอเราระลึกได้และเรามีปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง เราก็บอกว่าเอาอันนี้เป็นหนี้ที่เราทำเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่อไปในข้างหน้าเราเกิดไปทำธุรกิจอะไรหรือเราเกิดถูกใครเขาโกงเราจะได้นึกว่าเอาอันนี้ใช้หนี้ไป แต่ว่า ไม่ต้องไปคิดว่าเคยขโมยพี่สาวแล้วไปใช้คืนให้เขาเขาก็ไม่รับแล้วเราก็ไปคิดไม่ดีกับเขาอีกเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยแต่เราไปคิดว่าสงสัยเขาเคยแช่งเราแล้วตกลงเราก็สร้างบาปใหม่ให้ตัวเองอีกเพราะฉะนั้นการที่เราไม่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะคะมันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เรารู้ว่าเราเคยทำไม่ดีแล้วเหมือนอย่างกับว่าเราเอาเกลือ กระบุงหนึ่งใส่เข้ามาในแก้วน้ำเรามันก็จะเค็มปิดปี เราก็รู้แล้วว่าอ๋อการโกงไม่ดีแต่นี่ต่อไปจะไม่โกงใครอีกแล้วเราก็จะไม่ใส่เกลือเข้าไปอีกนะคะแต่ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเราก็จะทำแต่กุศลตกลงเราก็จะเอาน้ำใสใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปแต่เดิม ไอ้ใจเราเหมือนแก้วน้ำนี้มันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นเป็น บึงเป็นหนองน้ำหรือเป็นอะไร ไอ้เกลือเท่านั้นแต่น้ำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็จะใสในที่สุดมันก็จะหมดไปใช่ไหมคะแล้วหนี้สินของเราถ้าเผื่อมันมีเราก็ใช้ไปเรื่อยๆมันก็ไม่เหลืออะไรเลยแต่ไม่ใช่ว่าเคยโกงเขาแล้วสำนึกในภายหลังควรทำอย่างไรดีก็ไม่โกงไม่โกงใครอีกต่อไปแล้วแล้วก็แผ่ส่วนกุศลให้คนที่เราโกงเขาว่าขอบคุณนะที่ทำให้เราฉุกคิดได้ว่าการที่เราไปทำของไม่ดีกับใครเนี่ยเขาคงทุกข์เดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราก็แผ่ส่วนกุศลให้เขาแล้วก็ขอบคุณเขาที่เขาสอนให้เราเป็นคนดีและเราก็ไม่ทำชั่วอย่างนี้อีกบุญกุศลอะไรที่เราทำแล้วก็แผ่ขอให้เขามีความสุขมีความเจริญขอให้เขา รุ่งเรืองไม่ ทำอะไรก็ขาดทุนสูญกำไรหรือถูกใครคดโกงอีกนะคะมันก็จะจบสิ้นไปและแต่นี้ต่อไปเราก็ทำบุญทำกุศลว่า แผ่ส่วนกุศลนี้ให้คนที่เราเคยโกงไปแล้วขอให้เขาได้รับความสุขอันนี้แล้วก็ร่มเย็นเป็นสุข ใจเราก็ดีขึ้น แล้วเราก็ทิ้งนิสัยเก่าที่ไม่ดี และเราก็ไม่ไปรบกวนใครอีกต่อไป แต่การที่เราจะไปคิดว่าทำอย่างไรดี ทำอย่างไรดี แล้วเราก็กลัดกลุ้มไปหมด แต่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยนะคะ มันก็ไม่มีอะไรดีด้วย และเราก็ไปใช้เขาไม่ได้ ตกลงในที่สุดเนี่ย เราก็จะมีแต่ความคิดที่ มันเป็นอกุศล และใจของเราเองก็ไม่มีความสุข และเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่จะไถ่ถอนไอ้ความไม่ดีอันนั้น มันก็ไม่ทำให้ก้าวหน้า เพราะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าหนึ่งชั่วชีวิตของเราเนี่ย เราควรจะทำอะไรให้ใจของเราเนี่ย มีบุญมีกุศลเป็นเสบียง แล้วก็เกื้อหนุนเราให้เราเลื่อนภพภูมิสูงขึ้นสูงขึ้น ถ้าเป็นไปได้สามารถที่จะเปลี่ยนจากความเป็นปุถุชนไปเป็นอริยบุคคล หรือไปจนกระทั่ง จบสิ้นจุดหมายปลายทาง เราไปถึงบ้านที่แท้จริงของเรา คือเราจะไม่มาเอากายหยาบอีกแล้ว อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นบุญกุศลสูงสุดนะคะ